สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่มอนไปตลาดมา <coughs> มาแวเฮือนตะอ่นเด้อ <coughs> โอ้ยแม่มอนก็โทษโทษ จากไอพี่น้อง กะสิให้พี่น้องเบิ่งว่าได้อีหยังไปตลาด ของกินแม่มอนนี่มีแต่ผักอย่างเดียวเลยพี่น้อง นี่ ผักบัวนี่ สามมัดนี่ สิบพันกีบ เศร้าบาทเด้อพี่น้อง ได้ถือคนขายเล่ให้หมดนี่ แต่เก่าสองมัดนี่สิบพัน มัดละสิบบาท อันนี้ได้สามมัด สามมัดเศร้าบาทเป็นเงินไทยเด้อพี่น้อง สิบพันกีบ นี่ก็ตังสายนี่ก็สิบบาท อันนี้นะแพงเพราะว่าตังสายแพงหาพันกีบ ก็เลนก็หาพันกีบสิบบาทคือกัน ตลาดเช้ามา แล้วก็ได้กะปิแม่มอนมากินกะปิอันนี้เด้อกะปิเวียด กะปิเวียดนี่ก็ เศร้าบาทเด้อพี่น้องสิบพันกีบ เศร้าบาท อันนี้ครีมแม่มอนใส่สบู่แม่มอนใส่แม่มอนใส่สบู่อันนี้เด้อ แม่มอนใส่ แปดสิบบาทก้อนหนึ่งแปดสิบบาท บางร้านก็ แปดสิบห้าบาท เมื่อนี้ได้ได้ถือนี่แปดสิบบาทผู้เทือแม่มอนซื้อแปดสิบห้าบาท เศร้าพันกีบเด้อพี่น้องเด้อนี่เศร้าพันกีบแปดสิบบาทกูเทือเศร้าหาพัน อันนี้นะ นี่แม่มอนใส่ครีมมันนี่ ที่ใส่ถุงมือนี่คือครีมมันนี่แอนหน้าเด้อพี่น้อง ทายามกลางคืน ตัวหนึ่ง ทายามกลางคืนสองอันนี่ มันมี แบบขี้มีนเหลืองตัวหนึ่งขาวตัวหนึ่งเหลือง ทาคู่กันกลางคืนก่อนนอน ใส่ครีมมันนี่ เอาไม่ใส่ ปลาแดกโลหนึ่งเศร้าพันกีบแปดสิบบาทเด้อพี่น้องปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว อืม แล้วก็ น้ำไม้ต้มเห็นน้ำไม้ต้ม
ยังบ่ทันอาบน้ำอยู่ได้
หนอขาวๆแล้วก็ก็เลยซื้อ เศร้าหาพันกีบ
โอ้ ผู้ใดพักพักพระบ่นะ
แม่น
คืองามแท้นะแล้วคุณซื้อลายใช่ไหม
เศร้าหาพันกีบซื้อมาลวกกินข่อยอยากกินลวกผักคะ เอาสบายดีพี่น้องแน่
ยังบ่ทันอาบพอน้ำซะ สบายดีพี่น้อง
อืม
ไปเฮ็ดแจ่วกะปิบ่
แม่นสิแจ่วกะปิกินนั่นนี่แหละนะ
เฮากินข้าวกันแล้วแม่ซะ
น้ำไม้ต้มนี่กินน้ำข่อยเลย เห็นไหมเป็นตาแซ่บ
ใช่ เฮ็ดแจ่วกะปิซื่อๆว่ะ
แล้วก็
ทอดสมบ่
อันนี้ปลาสม ปลาสมนี่ก็เศร้าพันกีบ
อ
สมปลาสมเปียง
ื มตรงงามมาด้วยเนี่ย อะไร
สิบพันกีบ
มัดหนึ่งฮะ
หมดหัน
อืม
หมดหันสิบพันกีบเศร้าบาทพี่น้องผักตำลึง มันงามนี่เขาขายเล่ให้เพราะว่ามันสวยแล้ว ก็ได้ได้ของเล่ สิบพันกีบเศร้าบาทเด้อผักตำลึงหมดนี่ อันนี้ก็เศร้าบาทคือกันเด้อพี่น้องสิบพันกีบผักคะนี่ ซื้อน้ำคนหูจักกันเราก็เลยลดให้
กินหน่อยเด้อ
อืมเก้าบาท กินโลด ก็จีปาเต้นะ จีปาเต้ก็ขึ้นราคาได้ได้ก่อนเจ็ดพันแล้วประมาณหกเจ็ดแล้ว ถึงเราบริกินบริกินเดี๋ยวก็ไปม้อนซื้อลูกตาลเด้อพี่น้อง มากินลูกตาลน้ำกันเด้อ มา
น่าหอม
มามามากินลูกตาลน้ำกันแซ่บๆหวานๆ
อ่ะ แม่หมอนมาหลินน้ำพี่น้องเงียบเหงาเนาะ
เงียบเหงาอยู่เฮือนพี่น้องก็ไปตลาดโอ๊ยไปตลาดนะไปหาผักหาหญ้ามากินก่อนว่ะ อืมก็มาได้ผักถือเพราะว่าไปสวย เขาก็ขายถือให้เนาะ คนหูกัน หูว่าได้แหละ แต่เขาหูไปม้อนหมดแหละแต่แม่ม้อนบ่หูเขาดอกจักผู้ใดซื้อได้ได้ได้เขาหูซื้อแม่ม้อนหมด
ต้องหุงเบิด
<laughs> เขาหูเบิด ซอยเขาได้เอื้อยซอยเขาได้เอื้อยซอยเฮาแน่สวยแหละสวยแหละเฮายกเมื่อแล้ว จำเป็นก็ซอยเนาะคนเฮาจังสิจังใด เรียกร้องความซอยเหลือก็คือซอยเนาะ อืมซอยๆกันไปคนเฮาขาขายหงายมือ
มาสิเด็ดให้ผักตำลึงนะ
บ่ได้ดอก
เด็ดลวกกินเนาะ
ฮะ
มาเด็ดลวกกินนะ
เอาเออลวกรังไผ่ลวกกินเดียวนี่ดูแล มากินลูกตาลน้ำกันพี่น้อง
ลวกแล้วข่อยยังบ่ได้อันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้ข่อยยังบ่ได้แล้วเฮือนข่อยหาก็แล้วทางนอก
มามา <laughs> เห็นหมักตาลเขาขาย เขาว่าสามถุงหาสิบพัน สามถุงร้อยบาทพี่น้อง บ่บ่กินยังหลายวะ <laughs> กินแก่แก่อยากซื่อๆดอกกินหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้องมันเจ็บกระเพาะได้ลูกตาลนะมันอืด นี่มันกิน
ปั่นผ่าว่าจะสิไปตาก
กินเท่าไรนั่นอืดโลด แต่ว่า บ่ได้กินดนแล้วกันอยากกิน หาซื้อมากินยำๆเบิ่งเล็กๆน้อยๆ <laughs> มาแซ่บๆลูกตาลอ่อนๆ อืมหวานหวาน อืมเด็ดนั่นๆเลยแล้วมันจังได้กินง่ายมันจังบ่มายุมาเนี้ย
เฮ็ดมันอยู่แล้วพักอันจะไปเกี่ยวกินซอ แล้วก็ใบมันข้างนอกมัน
พี่นอนนอนบ่
ถ้าก็รับวันหนึ่ง รับแล้วก็สิมานั่น น้ำปั่นผ่าไว้สิไปตากผ้าแล้วก็สิเมียนเครื่องกองอยู่ในหั่น สิแยกเครื่องนั่งลุ่งแกง หัวเครื่องมาหน้าพับไว้ใส่กระเป๋าให้เพิ่น เครื่องมาหน้ากับบักหลายสุด
ปั้นแล้วบ่เครื่องเมื่อวาน
ปั่นเดี๋ยวนี้แหละ
มี มีเสือเขานำอยู่ค่ะ
เออมีเสือเจ้า เสือกันยาวสีแดงบ่
เออเสือวอร์ม เอ้า
โอ้ยขอบใจ
กิน หวานหวาน
เจ้าว่าจะเป็นกระเพาะแม่นบ่แม่
เป็นกระเพาะ
อืม ไปเป็นลูกหมาเองนะ
เออแม่กินยาน้อยหนึ่ง ไม่อยากลูก ไปเชียงปากไป
มีไผมา
เสียงคนเฮ้อของเขาจี
อืมเจ้า มีแต่ข่อยกับเจ้าแหละอยู่นี่บักเมฆก็รับ
นางลงไปโรงเรียน
อืมเซ็งแล้ว
เสียงแล้วบ่
อืม
เสียงแล้วก็ผักเงาแล้วแบบนี้เนาะเสียงแล้วผักบ่บัดนี้
ผักยาว
หึ
เออ เซ็งแล้วก็ผัก
แซ่บพี่น้องหวานหวาน
ประมวลเพิ่นยังชวนไปทะเลนำอยู่ อยากเอาไปทะเลนำ
โอ้ยเอาไปบ่ได้ไปใช้บ่ได้ลูกเจ้าอย่ายาลูก
ขี่รถเก๋งบ่เป็นหยังดอกมือนะมันไข่มันน่ะนั่น
บ่ อืม
มันขี่รถจักร
นั่งกระยาแล้วแพ้แอ เจ้าลูกจะไปเดี๋ยวลูกเขาหมอทำกันกับลูกเจ้าเขาหมอเลยบ่เสือ ไปบังโลด
อีต้นมันแหละ มันก็อยากไปถึงทะเลถึง
เอออีตนแต่สุขภาพลูกเจ้ามันบ่ดีลูกเออ นั่นแหละจะเอาลูกจะไปห้องหมอน่ะแห้งอ่อนเพลียเขา เฮ็ดมันแพ้แอโลด นางลุงน่ะไปไกลเดินทางไกลบ่ได้ว่าไปคูเถือมาห้องหมอโลดไปคูเถือนอนห้องหมอโลดเนาะ
ไป ไปข้างหลังมันก็ได้ สวยแล้วก็ยังมาอยู่มาหยะอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปหน่อยไปใส่
ไปเวียกไว้
ไปสวรรค์บ่
ปิดห่านบ่
ที่ข้าง
อืม
ไปสวรรค์บ่
อืมไปสวรรค์
อืม อึ่งที่ไม่ได้ตัวผู้ ดึงไข่บ่ได้
ซื้ออึ่งไข่มาต้มเนาะ
อึ่งตัวผู้เขาบ่ซื้ออึ่งตัวผู้เขากินอึ่งไข่ เขียดเรื่องก็ได้หลาย ตลาด
เอาเขียนเรื่องมันมาต้ม
โอ้ยกินเขียดเรื่องกินเขียดกระตันดีกว่า เขียดกระตันและแซ่บ
อืมบอกให้เรากินตลอด
เอากระป๋องให้กินกินนำกัน ให้เคิกนะ แต่พอกินผู้เดียวเขาก็อืดแต่ว่า กินซอยกัน <laughs> กินซอยกันนะพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียวก็อืดได้โรคกระเพาะซ้ำพิษกระเพาะขนาดเลยได้หมกตาลเนี่ย กินแล้วก็จุกเลย หนึ่ง ท้องอืดท้องเฟ้อ ปีกายถุงสิบพัน ปีนี้ถุงสามพัน
จะหลอกหัวไว้อยู่บ่จะมา
ขึ้นน้ำเงิน ไปหลอกแล้ว นับไปสุดๆ
ก็คือบ่หลอกไว้บ่
คอยหาสูจ้าใครเก็บไปใส่สูคอยนะสูคอยหลอกใส่กระแจนะ พอรู้ไม่สูหลอกหัว มันก็เกาะไว้ซื่อๆ ตกใจคือว่าไก่เสียมเสาหาไก่บ่เห็น
บ่อยู่หลอกไว้แล้วไหม
เห็นไก่สองตัวแล้วสวยๆไปเห็นมาว่า
ส่งให้ใส่เขาเพื่อน
ตกใจเมื่อว่าไก่เสีย ไปหากินไปหากลับมา
ว่าอิ่มเป็นเลยเด้อ
เอาอิ่มก็อิ่มกินซะ
อืม
อิ่มก็พอ หมักตาลมาแต่ทางถาดโพนพอได้นี่ มาแต่บ้านบ้านถาดโพน
ก็คือ
อ้าวก็กกตาลทางนั้นมันหลาย เพราะว่าคอยทะ
อืมอิ่ม
คอยถามเขาว่า สุเจ้ามาแต่ทางถาดโพนบ้านถาดโพนบนแมนเขาว่านานเขาตวงถือโลดเขาว่า เพราะว่าเขาเห็นกกตาลหลายทางนั้น <laughs> ถาดโพนแถวอันปลาผาบ้านปลาผา แถวบ้านดงลิง กกตาลนะ มาแถวนั้นเลย ลวกผักแล้วก็ทอดปลาสมนี่ กินครับ
ยอดอ่อนๆเนาะ
ลวกผักคะน้ำเยอะ ผักคะมา ลวกผักคะกินกับเจียวปลาแดกแซ่บด้วยพี่น้อง ของหมักไม่มอนคือแบบนี้แหละ
ข้างหมักกินแกงใส่กิโล
อาหารนะ
กิโลก็ถามมันอันนั้นก่อน
ชิ้นปลาแบบปันใดหรอกหมักมันเป็นประเภทนี้แหละ
ลงไปหาขุดเอา
เราแค่พวกนะ
อ่อนนะลีโลเนาะ
อืมมันอ่อนเห็นมันอ่อนเหรอ มันหาพันเห็นปะ สวยแพงอยู่ที่มามัดหาพันอยู่มดหันสิบพันเขาวะ มดหันสิบพันค่อยเอา เอ้ยได้ให้ได้ใจเห็นไหม เอ้า บริใจขั้นว่าจะเศร้าก็ว่าอยู่จากกรุงราคาในสวยแล้วเผาขายก็เผามือไอ้ด่าวะ เอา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 ซะ
เอาเมื่อไปกันเหี่ยวถิ่ม
อืม จะนั่งสวยๆเป็นเด็กแห้งเหี่ยวไปเหี่ยวไปแบบว่า แม่ได้แล้วเอาถือเอาหายแล้วซัก อันนี้ก็ สองมัดห้าพัน มัดมัดมัดสองพันเนาะ
คือถือบัดนี้
มัดสองพัน
ราคาหลายเนาะฝนตกใส่
ค่าหลายคุณตกคุณตรงเลย โอ้ยเขาว่า
เขาอยากลงไปหาเห็ดได้ไหมเอ้ย
สามมัดห้าพันเด้อสิเอาหมดนี่ว่ะสิบพันกีบ
โอ้ ไปหาเห็ด
อ่าเอาเตยเอาซะ
ฝนตกใส่เห็ดออกแน่นอนเลย ฝนตกสองมื้อ
เตรียมให้เพาะลูกเตรียมหาให้เพาะเด้อให้เพาะออกออก
โอ้ยเห็ดเพาะต้องหนักกว่านี้เห็ดเพาะ
หืม
เห็ดเพาะบ่ออก
เดือนเจ็ดวันนี้ อ๋อน้ำจักคนจะหึงละ
เห็ดเพาะ อืมฮอดแล้วลาโล เห็ดเพาะเดือนเก้าเดือนสิบคุณแม่เอ้ย แถวนี้นะ
เดือนเจ็ดก็ออกแล้ว
อืม
แถวนี้
เห็ดที่ไหน
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลากันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่อง แม่มอนพากินมาเที่ยวเลยจ้า บาย <laughs>